ไม้เก่าครับ แต่ว่านก็เสียเหยื่อไปตัวหนึ่งครับ ที่เอาขึ้นอยู่ครับเพราะว่าฝุ่นมันหอยอยู่ฝุ่น ดึงบ่ขึ้น ได้ดึงขาดไปเลย แต้มแรกมื่อนี้ครับแต้มแรกครับ ใส่ สี่หาขีดได้ครับ นี่ครับไม้นี่ครับ ไม้สวยครับ ปลาขึ้นร้ายครับแต่ว่าบ่กิน ตีตื้ออยู่โดนครับเป็นเครื่องชั่วโมงรถจึงกิน อ่ะ อึ๊บ หาครับมือนี้ หันมานครับ แต้มแรกครับมือนี้ ปักใหญ่เลยครับ โล่ขึ้นครับมือนี้โล่ขึ้น กินกบเหลืองครับ ซีครับ อัดเกือบบ่ขึ้นครับเมื่อกี้นี่ เบิ่งครับ ใส่โล่ขึ้นครับนี่มือนี้ โล่ได้อยู่ครับโล่ได้อยู่ กินเขาเต็มปากเลยครับ อยู่เลยครับ วัดทีเดียวอยู่เลยเกือบดึงบ่ขึ้น นี่ครับ หลอกครับ เบิ้งเลยครับนี่ บักใหญ่เลยครับ แต้มสองครับ แต้มสองก็มาตัวนี้ก็บ่หลายแล้วครับ จัก สองสามขีดมั้งครับ กินตัวเก้าครับกบตัวเก้า หลอกตัวเก้าครับ มันมานครับ